ต่อมาเราจะสร้าง นะครับชีตเปล่า เพื่อไว้รองรับข้อมูลในการ จากที่ว่าใส่ฟอร์มนะครับ เราไปที่การคำว่าการตอบกลับ แล้วก็นะครับกด สร้าง spreadsheet แล้วเราเลือกสร้าง spreadsheet ใหม่ ที่คำว่าสร้างครับ ตอนนี้ เราจะเห็นว่ามี เราจะมี ชีต นะครับ ที่เราสร้าง เราจัดตกแต่งนะครับ ให้เรียบร้อย กะดูว่ารายชื่อใส่เข้ามา ก็พอดี แล้วเราจัดกลางครับ ตอนนี้เราก็ได้นะครับ นะการตอบกลับแล้วเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็สร้าง ฟอร์ม แบบไอ้ เนี่ยครับแผ่นงาน ขึ้นมาอีกหนึ่งแผ่น เพื่อนำไปสร้าง เป็น คิว อาร์ Code เราก็เพิ่มแผ่นงานเลย แล้วเราก็นำรายชื่อนักเรียนที่ เรามีอยู่ใน Excel นะครับ คัดลอกมาไว้ใน ชีต คัดลอก แล้วก็เข้านะครับ นี่แต่ต้องมาไว้ที่ตำแหน่งนะครับ ตรงนี้คือ บี สอง นะครับเอ้ย บี หนึ่ง ครับ บี หนึ่ง คลิกเมาส์ขวา เลือกวางครับ นี่ครับตอนนี้ เราจะได้ข้อมูล ส่วนตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำลิงก์ นะครับ การทำลิงก์มาไว้ตรงนี้ เพื่อไว้ทำ คิว อาร์ Code ทีนี้เราก็มาดูที่ แบบฟอร์มนี้ครับ เช็คเวลาเรียน แล้วเราก็ไปที่คำถาม ทีนี้เราจะมาสร้างนะครับลิงก์ เราไปที่เพิ่มเติมครับจุดสามจุดนี้ แล้วเลือกคำว่า รับลิงก์ที่กรอกข้อมูลไว้ล่วงหน้า แล้วก็คลิกเลยครับ นี่ครับ เขาบอกว่าใช้คำตอบกรอกไว้ล่วงหน้าแล้วคลิกรับลิงก์ ทีนี้ตรงนี้ครับผมแนะนำว่าพิมพ์ชื่อเป็นภาษาอังกฤษ ลองจำไม่ได้ว่าตรงชื่อเนี้ยเราพิมพ์อะไร เลขที่ เลขนำตัว เราพิมพ์อะไรเราจำให้ได้นะครับ ชั้น M จุดสอง ห้อง ก็ใส่เลขตัวเดียวนะครับ เมื่อพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการคลิกที่รับลิงก์ แล้วเราก็คลิกคำว่าคัดลอกลิงก์นะครับ ตอนนี้คัดลอกแล้ว แล้วเราก็มาที่ตรงเช็คเวลาเรียนครับ